ท่านชวนชูจันทร์ครับ อ๋อ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมชวนชูจันทร์บัญชีรายชื่อพลังประชารัฐกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ดีใจ ครับที่จะมีการ ร่างรัฐธรรมนูญกันใหม่ อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อเราเริ่มเรื่องรัฐธรรมนูญกันใหม่เนี่ยก็จะมีการพูดถึงว่า ไม่เห็นจะเกี่ยวกับปากท้องประชาชนนะครับหลายหลายท่านอาจจะพูดแบบนั้นนะครับจริงๆแล้วก็อยากจะเรียนว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ในการปกครองประเทศที่เรารับกันมาเนี่ย คือรัฐธรรมนูญเกือบทุกฉบับนะครับจะกำหนดไว้ว่า อำนาจอธิปไตยนั้นเป็นของปวงชนชาวไทย อย่างเช่นในมาตราสามรัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบก็มีอยู่อย่างนี้ พอได้ระบบการปกครองนี้นะถือว่า ประชาชนเป็นเจ้าของ สิทธิ์ในการบริหารประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นการร่างรัฐธรรมนูญใหม่เป็นสิ่งสำคัญ ก็อย่างไรก็ตามก็คิดว่า ความเปลี่ยนแปลงเท่านั้นนะครับมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราอยู่ได้ ผมจะไม่ย้อนไปอดีตหรือไปตำหนิใครในประวัติศาสตร์เพราะว่าเรามายืนอยู่ตรงนี้ก็มีเหตุมีปัจจัยของมัน ถึงทำให้เราต้องมาอยู่ในจุดนี้ สิ่งสำคัญก็คือเมื่อเรามาอยู่ตรงนี้แล้วมันเป็นปัญหานะครับเราก็ต้องเริ่มกันใหม่ ให้ได้ แล้วการร่างรัฐธรรมนูญนั้นในครั้งนี้ถ้าเป็นไปได้ผมไม่อยากให้เขียนหรือว่าคิดจะแพะร่างรัฐธรรมนูญนะแต่อยากให้เกิดพลังทางสังคม ในการช่วยกันแก้ปัญหาของประเทศ ให้เข้มแข็งขึ้น สร้างพลังทางสังคมให้ควบคู่กันไปกับการ ร่างรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นเครื่องมือของเราในการแก้ไขปัญหาใหญ่ๆของประเทศนะครับ เท่าที่ ผมเองได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนมาประมาณ เจ็ดแปด เดือนเนี่ยนะครับก็เห็นปัญหาหลายอย่างเห็นความ ติดขัด หลายอย่างโดยเฉพาะ กระบวนการใช้งบประมาณในการบริหารประเทศนะครับอย่างเช่นท่านสสบริกรคำประกอบได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ต้องยอมรับนะครับวันนี้ระบบงบประมาณของเรามีปัญหามากนะครับเรา มีการก่อสร้างต่างๆที่ไม่จำเป็นมากมายเรามีใช้ รถยนต์ประจำตำแหน่งถ้าดูใน เล่มงบประมาณแล้วจะเห็นว่ามีมากมายมหาศาลในขณะที่สิ่งที่จำเป็นนั้นไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ ผมยกตัวอย่างผมเป็นเกษตรกรเนี่ยนะครับเรื่องปุ๋ยเนี่ยเราพูดกันมากแต่ก็ไม่รู้หาทางออกยังไง ปุ๋ยเป็นอาหารสำคัญของพืชนะครับถ้าปุ๋ยเราไม่มีเนี่ย หรือเราไม่ไม่สะดวกในเรื่องนี้หรือขัดสนในเรื่องนี้มีปัญหามากมายในการ ทำการเกษตรหรือการพัฒนาเกษตรกรนะครับเกษตรกรนั้นเนี่ยเรื่องปุ๋ยเนี่ยจะถูกกระทำอยู่สองเรื่องก็คือแพงสองปลอม นะครับเพราะนั้นเรื่องเหล่านี้เรื่องสำคัญนี่ก็เกี่ยวข้องกับระบบการใช้งบประมาณ ระบบวิธีการ ของรัฐธรรมนูญเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นจะมองว่ารัฐธรรมนูญไม่เกี่ยวกับปากท้องนี่คงไม่ใช่นะครับแต่เป็นกติกาในการกำหนดเงื่อนไขต่างๆในการบริหารประเทศนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่อง เอ่อ การ เดี๋ยวนะครับ การหารือของท่านสสนะครับเท่าที่เท่าที่ฟังอยู่เนี่ยสสทุกท่านจะมาหารือเป็นประจำแล้วก็คิดว่าท่านประธานครับว่างานที่สสท่านหารือเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นงานประจำในพื้นที่ ถ้าเรามีงบประมาณส่วนหนึ่งอย่างที่ท่านวิทยากรกล่าวไว้นะครับว่าถ้าหากเรามีงบประมาณส่วนหนึ่ง แปลไปได้ให้ได้ใช้ ผมว่างานต่างๆในท้องถิ่นที่สามารถทำได้เนี่ยจะรวดเร็วขึ้น บางครั้งงานมีอยู่นิดเดียวนะครับการหาอยู่เล็กน้อยมากต้องเข้ามานำมาเรียนในสภาซึ่งผมเห็นว่าเป็นภาระ ของสภาพอสมควรนะครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้บ้างเนี่ยให้สสได้มีงบประมาณด่วนที่จะไปจัดการแก้ปัญหาในพื้นที่ได้เลยผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์มาก ทราบว่าในอดีตนั้นก็เคยมี ให้งบประมาณส่วนนี้กับสสได้เหมือนกันแต่ตอนหลังก็เปลี่ยนไปนะครับอันนี้ก็คงจะไม่ไม่ ไม่ไม่ เป็นที่น่ารังเกียจนักถ้าจะนำมาพิจารณากันใหม่ในการ ร่างรัฐธรรมนูญหรือการแก้ไขกันภาคหน้าด้วยสิ่งเหล่านี้จะทำให้การขับเคลื่อนในพื้นที่เป็นไปได้ง่ายขึ้น ที่เห็นนะครับบางทีแค่หลุมหลุมเดียวแค่อุปสรรคนิดเดียวนะครับต้องรอกันหลายเดือนกว่าจะแก้ปัญหาชาวบ้านได้อันนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับว่าเราควรจะเปลี่ยนแปลงได้แล้วเพราะว่าอะไรครับ หลายคนอาจจะเบื่อนะครับแต่อยากจะเรียนว่าความเปลี่ยนแปลงเท่านั้นที่จะทำให้เราอยู่รอดได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราควรมาสร้างพลังกันใหม่ ครั้งนี้ไม่อยากให้เป็นแค่เขียนรัฐธรรมนูญนะครับผมว่าเรามาสร้างพลังทางสังคม สร้างความหวังในการเปลี่ยนแปลงประเทศของเราใหม่ นะครับถ้าเราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลยเนี่ยมันจะมีปัญหามากในการพัฒนาประเทศนะครับ ขอเรียนท่านประธานเพิ่มเติมนิดนะครับว่า ในปัจจุบันเนี่ยเราแบ่งการพัฒนาประเทศเป็นสาม สาม สามเรื่องใหญ่ๆคือหนึ่งประเทศพัฒนาแล้ว ประเทศกำลังพัฒนาและก็ประเทศด้อยพัฒนาท่านประธานที่เคารพครับ ถ้าเราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลยเนี่ยมันอาจจะเกิดเป็นประเทศที่สี่ขึ้นมาคือประเทศที่พัฒนาไม่ได้ อันนี้เราไม่อยากให้มันเกิดตรงนั้นขึ้นกับเมืองไทยของเรานะครับคิดว่าเรามาจุดประกาย ของความหวังในการเปลี่ยนแปลงกันใหม่และช่วยกันให้จริงๆ ในปัญหาใหญ่ๆทุกเรื่องนะครับช่วยกันผลักดันให้เป็นไปได้ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ขอบพระคุณครับ